รายงานผลการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนวัดนาปะขอตั้งอยู่หมู่ที่ สี่ ตำบลนาปะขอ อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนจำนวน ห้าสิบห้า คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบ คน ภายใต้การบริหารงานโดยนายพิชัยมองเหีย โรงเรียนวัดนาปะขอได้นำนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ สี่ ต้อง สอง ไม่ สู่การปฏิบัติระดับโรงเรียน จึงประกอบไปด้วย ห้า มาตรการดังนี้ มาตรการที่ หนึ่ง ด้านการป้องกัน มีการดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยมีแกนนำห้องเรียน สี่ ฝ่าย มีการแต่งตั้งคณะกรรมการ โดยมีการประเมินผลอยู่ในระดับดีเด่นทุกห้องเรียน มีการสร้างขวัญและกำลังใจ โดยการมอบเกียรติบัตรและรางวัลห้องเรียนสีขาวดีเด่น มีการกำหนดนโยบายและมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ทางโรงเรียนมีการรณรงค์ติดป้ายห้ามสูบบุหรี่และกำจัดจุดเสี่ยง มุมอับภายในบริเวณโรงเรียน มีการสอดแทรกความรู้เรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการจัดการเรียนการสอน สร้างค่านิยมไม่สูบบุหรี่ในชุมชน รวมถึงการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาตรการที่ สอง ด้านการค้นหา สถานศึกษาดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยจัดทำข้อมูลพื้นฐานนักเรียนรายบุคคล เพื่อป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดทุกภาคเรียน สถานศึกษามีการคัดกรอง จำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้าเป็นประจำทุกภาคเรียน เพื่อดูแลและช่วยเหลือนักเรียนต่อไป สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดและยาเสพติดในระบบ ซี เอ ที เอ เอส ในทุกภาคเรียน มาตรการที่ สาม ด้านการรักษา สถานศึกษามีการกำหนดนโยบายเพื่อเป็นกรอบแนวทางในการบำบัดรักษา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษา ส่งผลให้มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานบำบัดรักษาอย่างเป็นระบบ มีเครือข่ายการบำบัดรักษาส่งต่อ และมีการรายงานผลทุกภาคเรียน สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และกำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน เพื่อรับแจ้งเหตุ ประสานงาน และให้คำปรึกษาแก่นักเรียน ประเมินความเสี่ยงนักเรียนรายบุคคล และได้จัดทำรายงานผลทุกภาคเรียน มาตรการที่ สี่ ด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนได้มีการจัดตั้งตู้เสมารักษ์และช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ในการรับเรื่องร้องเรียนปัญหายาเสพติดและอบายมุข โดยมีการจัดตั้งคณะกรรมการดำเนินงานรับเรื่องร้องเรียน มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน โดยนักเรียน ผู้ปกครอง และประชาชนสามารถร้องเรียนผ่านตู้เสมารักษ์ได้ นักเรียนสามารถขอคำปรึกษาจากครู โดยเขียนปัญหาที่เกิดขึ้นผ่านตู้เสมารักษ์ เพื่อหาทางแก้ไขปัญหานักเรียนเป็นรายบุคคลโรงเรียนยังได้จัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์เพื่อให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการดำเนินการ ให้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับปัญหายาเสพติดและอบายมุขในโรงเรียน โดยมีการดำเนินการรับสมัครสมาชิกชุมนุมตามความสมัครใจ เพื่อเป็นแกนนำในการช่วยเหลือและสอดส่องดูแลความเรียบร้อยในโรงเรียน มีการดำเนินกิจกรรมให้ความรู้ ประกวดวาดภาพระบายสี การเขียนเรียงความ และการเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา โดยในแต่ละภาคเรียน สถานศึกษาจะมีการบันทึกการจัดกิจกรรม และสรุปผลการดำเนินกิจกรรม มาตรการที่ ห้า ด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษามีการกำหนดนโยบาย แผนงานโครงการ กำหนดยุทธศาสตร์ของโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการกำหนดมาตรการ และแต่งตั้งคำสั่งคณะกรรมการดำเนินงาน สาม ระดับ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบ มีห้องปฏิบัติการและขั้นตอนการดำเนินงาน มีการบันทึกใช้ห้องปฏิบัติงาน สถานศึกษาได้มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือกับสถานีตำรวจภูธรบางแก้ว โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาปะขอ ตัวแทนผู้ปกครองนักเรียน องค์การบริหารส่วนตำบลนาปะขอ สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู ดังนี้ สถานศึกษามีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตาม มีปฏิทินกำกับติดตาม และประเมินผลโครงการ มีการบันทึกกำกับติดตาม ประเมินผลโครงการ และรายงานผลดำเนินงาน กิจกรรมห้องเรียนสีขาว ได้มีการจัดทำโครงสร้างห้องเรียนสีขาว พร้อมปฏิพจน์แต่ละห้องเรียน ได้มีการจัดทำสมุดบันทึกปฏิบัติงานห้องเรียนสีขาวของแกนนำสี่ฝ่ายเป็นประจำทุกเดือน ได้มีการจัดทำโครงงานเกี่ยวกับสถานศึกษาสีขาวของแต่ละห้องเรียน รางวัลและผลงานดีเด่น รายงานผล วิธีปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice การพัฒนาสถานศึกษาเพื่อป้องกันภัยยาเสพติดและอบายมุขโดยใช้ เอ็น พี เค ดี Model เพื่อขับเคลื่อนนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในการป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาให้ความช่วยเหลือสร้างภูมิคุ้มกันผ่านกระบวนการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนวัดนาประขอจึงสร้างนวัตกรรมพัฒนาสถานศึกษาเพื่อป้องกันภัยยาเสพติดและอบายมุขโดยใช้ เอ็น พี เค ดี Model การออกแบบผลงานนวัตกรรมการพัฒนาสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขมีหลักการและแนวคิดจากการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย และหลักการของวงจรเดมมิง พี ดี ซี เอ N Need คือความต้องการแก้ไขปัญหาและส่งเสริมความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการป้องกันภัยยาเสพติดและอบายมุขโดยเริ่มจากการวางแผนเพื่อเป็นจุดเริ่มต้นของการดำเนินงาน และเป็นส่วนสำคัญในการทำงานให้มีประสิทธิภาพ P Participation คือการร่วมมือทำงานร่วมกันจากทุกภาคส่วนเพื่อดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งเสริม สนับสนุน แก้ปัญหาที่อาจเกิดขึ้นกับนักเรียน K Knowledge คือความรู้ที่นักเรียนได้รับจากการร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด เกิดทักษะการป้องกันตนเองให้ห่างไกลยาเสพติด ซึ่งนักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ D Development คือการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ ด้วยกระบวนการที่มุ่งเน้นการปรับปรุงในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นทักษะความรู้ พฤติกรรม เพื่อให้เกิดการเติบโตพัฒนาไม่หยุดยั้ง นำข้อมูลที่ได้จากการดำเนินกิจกรรมต่างๆ มาวิเคราะห์ สรุปผล รายงานผล เพื่อปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาดำเนินการต่อไป ผลการดำเนินงาน นักเรียน มีความรู้ ความเข้าใจ รู้จักป้องกันตนเองจากยาเสพติดและอบายมุข และสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปเผยแพร่แก่บุคคลรอบข้างได้ ครู ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานต่างๆ มีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สถานศึกษาได้เผยแพร่องค์ความรู้ให้แก่ผู้สนใจ ตลอดจนบุคคลทั่วไป ผ่านช่องทางออนไลน์ เช่น เพจโรงเรียนวัดนาปะขอ จดหมายข่าวประชาสัมพันธ์ ไลน์ผู้ปกครองโรงเรียน อีกทั้งยังเผยแพร่ไปยังโรงเรียนต่างๆ ด้วย โรงเรียนวัดนาปะขอ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ